สวัสดีครับเพื่อนๆรถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ หนึ่งห้าหกนะครับ พามาเก็บงานหนึ่งห้าหกมาเช็คหัวปิ้นนะครับ สี่สิบสองต้นนะครับ ที่หนึ่งห้าหกมีสี่สิบสองต้น นะครับ นี่คือจุดสิ้นสุดหนึ่งห้าหกนะครับมีอบัตเมนต์ ไว้รองรับคานอยู่นะครับ ตัวใหญ่ๆนั่นนะครับ ต่อจากนู้นไปก็เป็นหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ หนึ่งห้าหก สี่สิบสองต้นสองอพาร์ตเมนต์ นะครับ รอที่จะรอหัวปิ้นนะครับ วันนี้มา พาเพื่อนๆมา ชมผลงานนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ สถานี แม่กาโทกหวากมานะครับ ไล่มานี่คือ สี่สิบสองต้นนะครับเพื่อนๆสี่สิบสองต้นหนึ่งห้าหก ที่ อำเภอเมืองพะเยานะครับแถวๆจำปาหวาย นะครับมันจะต่อจาก แยกเกษตรสุขนะครับหนึ่งสี่หนึ่ง ห้าหก นะครับหนึ่งห้าหกก็มาจาก สถานีโทกหวากนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือว่า ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แหละนะเพราะเฉพาะเสานะครับเพื่อนๆเฉพาะเสานะครับ <laughs> ยังไม่รวมถึง การวาง วางคานนะครับลงหินประหลาดลงหมอนวางรางนะครับ นี่พามาชมเพื่อนๆนะครับ Amazing นะครับ พาเพื่อนมา ทีนี้เราก็มาเช็คหัวปิ้นนะครับหัวปิ้นที่จะวางคานนะครับ นี่นะครับนี่คือหนึ่งห้าหกนะครับ
ตัวสุดท้ายลงเร็ว
ตัวสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็พยายามพาเพื่อนๆไปเจาะแต่ละจุดนะครับ พาเพื่อนไปชมแต่ละจุดนะครับยังไม่รวม ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เข้าไปเช็คแต่ละจุดละจุดก็พาเพื่อนๆมา อัปเดตนะครับ นะครับสาถ่ายสองสองตัวแรก นะครับแล้วมาปิดปิดท้ายสองต้นหลังนะครับ พาเพื่อนๆมา อัปเดตกันด้วยนะครับมันจะไหวๆหน่อยนะครับ นี่คือรถไฟ ดังหลังคู่ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ตอนสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆปิดท้ายกันปิดจ็อบกัน นะครับร้อน เพื่อนๆแนะนำให้แอดมิน ขี่มอเตอร์ไซค์ถ่ายนะครับ เราก็พยายาม พยายามจะตามใจเพื่อนๆแหละครับ นะครับ พยายามจะตามใจเพื่อนๆแต่วันนี้เดินหน่อยนะครับเอาเดินหน่อยนะครับตัวสุดท้าย นะครับหัวปิ้นที่หล่อเสร็จแล้วก็จะเป็นเหมือน ตัวถัดไปนู่นนะครับที่มีแบบ กองอยู่ นี่ครับ หัวปิ้นเสร็จแล้วก็รอวางคานอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ใช้เวลานะครับใช้เวลานะครับปีเจ็ดหนึ่งกว่าจะได้นั่งรถไฟกันนะครับ นะครับ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเฉพาะหนึ่งห้าหกแถวแถวอำเภอเมืองพะเยาเนี่ยนะครับ สี่สิบสองต้นเสา นะครับ ได้เยอะนะครับเยอะที่สุดอะนะครับ ในในใน แต่ละ อาร์ บี ที่เราพาไปเที่ยวนะครับ นะครับหนึ่งห้าหก เฉพาะเสาเนี่ยได้หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แหละนะครับยังเหลือหัวเสาอีกไม่เท่าไหร่ นะครับต้องรอหัวเสาแล้วก็ค่อยรอปิ้นนะครับเพื่อนๆเพื่อจะวางคานนะครับ ภาษาช่างเรียกอะกเดอร์นะครับ ภาษาบ้านเราก็วางคาน นะครับเสาแต่ละต้นก็ห่างกันสามสิบเมตรนะครับสี่ สี่สิบสองต้นนะครับไม่ได้คิดคณิตมาด้วยนะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับ เสาแต่ละช่วงก็สามสิบเมตรนะครับ จุดหนึ่งห้าหกมีอยู่สี่สิบสองต้นนะครับเพื่อนๆลองคิดคำนวณดูนะครับ ว่ามันระยะกี่กิโลกี่ กี่เมตรนะครับ นะครับ ลองคำนวณดูนะครับตั้งแต่หนึ่งห้าศูนย์มาหนึ่งห้า หนึ่งห้าสอง ห้าสามมันก็ เจ็ดสิบต้นเก้าสิบต้นนะครับ นะครับ เพื่อนๆถามมาว่ายาวกี่กิโลก็ให้คำนวณเอานะครับบอกเป็นช่วงๆดีกว่านะครับ บอกเป็นช่วงๆเอานะครับ ให้มัน หัวเสาเสร็จทุกจุดทุกจุดแล้วมันค่อยจะมารวมกันอีกทีนึงเนาะนะครับเพื่อนๆค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับช่วงนี้ก็เก็บงานยิบย่อยงาน หน้างานไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ เข้ามาชมเข้ามาคอมเมนต์ เพื่อนๆน่ารักทุกคนนะครับให้คำแนะนำให้ ความรู้นะครับ บางท่านความรู้มากมายนะครับที่ เข้ามาแนะนำนะครับ แอดมินพยายาม น้อมรับคำติชมทุกท่านนะครับ แม้กระทั่งการ เสนอภาพเสียงนะครับที่เพื่อนๆติชมมานะครับพยายามปรับปรุงนะครับ เรายังเป็นช่องใหม่มือใหม่หัด ใหม่ๆนะครับเพิ่งทำคลิปมาได้สักสองเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆประมาณสองเดือน ยังไม่ยังไม่เขาเรียกอะไร ยังไม่เชี่ยวชาญยังไม่ชำนาญนะครับในการ บรรยายในการ ถ่ายภาพนะครับก็มีไหวบ้าง นะครับก็เหมือนไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆผมเหมือนไลฟ์สด นะครับเก็บเอาภาพหน้างานนะครับไม่ได้ตัดต่อแล้วก็ไม่ได้เสริมเสียงภาคนะครับ นะครับแล้วปิดจ็อบกันที่ต้นนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ปิดจ็อบกันที่หนึ่งห้าหก อาร์ บี หนึ่งห้าหกเสาสี่สิบสองต้น เฉพาะเสาไปแล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะเสานะครับ เฉพาะเสายัง หัวปิ้นยังวางคานยัง ลงหิน นะครับเทพื้นคานลงหินลงหมอนวางรางนะครับยังอีกยาวนะครับ จุใจนะครับวันนี้ชมคลิปกันยาวๆนะครับ พยายามเสนอคลิปที่มีคุณภาพนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเพื่อนๆน่ารักทุกคนนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกคน นะครับ ช่องผมยังไม่ได้ผ่านเกณฑ์นะครับได้สักแปดร้อยกว่าคน พยายามสะสมประสบการณ์เพื่อไป นำเสนอ สิ่งที่เป็นสาระให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน นะครับเราจะอยู่กัน ถึงปีเจ็ดหนึ่งนะครับรถไฟวิ่งนะครับ จะมีคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวัน นะครับ นี่คือ อาร์ บี หนึ่งห้าหก นะครับ นะครับ ไปก่อนละครับเพื่อนๆร้อนจัดประหลัดบอกนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกสวัสดีครับ